ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สอง ศูนย์ศูนย์แปดศูนย์แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์แปดศูนย์แปดเจ็ด ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สาม เก้าสามเก้าแปดศูนย์สามเก้าสามเก้าแปดศูนย์สาม ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สี่ ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ห้า เก้าสองหกหกเจ็ดสองเก้าสองหกหกเจ็ดสอง ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่หก สี่เก้าสองสองสองแปดสี่เก้าสองสองสองแปด ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เจ็ด หนึ่งเก้าเก้าสี่แปดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าสี่แปดหนึ่ง ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปด เก้าศูนย์สามแปดเจ็ดสามเก้าศูนย์สามแปดเจ็ดสาม ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้า แปดเจ็ดหกสองหกเจ็ดแปดเจ็ดหกสองหกเจ็ด ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สิบ สี่หนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดสี่หนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สิบเอ็ด สองหนึ่งเจ็ดศูนย์สามเก้าสองหนึ่งเจ็ดศูนย์สามเก้า ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สิบสอง หกเก้าสองเจ็ดสองสามหกเก้าสองเจ็ดสองสาม ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สิบสาม ห้าหกห้าสองเจ็ดหกห้าหกห้าสองเจ็ดหก ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สิบสี่ ห้าสี่เจ็ดหนึ่งแปดหกห้าสี่เจ็ดหนึ่งแปดหก